สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบทุเรียนแปลงเล็กนะครับ แปลงที่ตัดหญ้าบ่อยๆกับแปลงที่ใช้ฆ่าหญ้าบ่อยๆนะครับซึ่งแตกต่างกันมากนะครับอันนี้คือส่วนนี้จะตัดหญ้าเป็นประจำอยู่แล้วนะครับถ้าเข้าไปยืนอยู่ใต้ต้นทุเรียนเนี่ยดินเขาจะนิ่มมากทรุดตัวลงได้เลยนะครับส่วนแปลงที่ฉีดยาฆ่าหญ้าบ่อยๆเนี่ยดินจะแข็งนะครับแล้วก็ หน้าดินจะแห้งง่ายแล้วก็ไส้เดือนไม่ค่อยมีนะครับผมถ้าเป็นแปลงนี้เนี่ยคือขุดไปที่ไหนก็มีแต่ไส้เดือนตัวใหญ่ๆนะครับผม ก็ช่วงนี้อากาศร้อนด้วยครับ แดดแรงก็จะตัดหญ้ากบเข้าไปในโคลนนะครับก็จะช่วยในเรื่องการรักษาความชื้นรากเขาเจริญเติบโตได้ดีถ้าไม่โดนแสงแดดไม่มากแล้วก็จะ แผ่ออกมานอกโคน เยอะมากนะครับรากเขาจะ มีความชื้นแล้วก็ ขยายเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็มีไส้เดือนเยอะมีอินทรีย์วัตถุเยอะนะครับ ก็อย่างว่าครับทุกอย่างเป็นมันมีข้อดีและข้อเสียนะครับก็ เหมือนเหรียญสองด้านแหละมันก็แล้วแต่ส่วนไหนที่ถนัดไม่ถนัดสะดวกหรือไม่สะดวกนะครับแต่ถ้าทำแบบนี้ได้จะดีมากๆนะครับเพราะว่า โอเคเห็นความแตกต่างครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามทาง เกษตรไทยยุคใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ